สวัสดีครับพบกับผมDarKDeviLนะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาไม่สามารถดูวิดีโอในเว็บ mthai ได้นะฮะ เนี่ยเข้าไปจะเจอพันนี้นะฮะ สำหรับคนที่เป็นนะคนที่เป็นอย่างอื่นผมก็ไม่รู้นะฮะ เข้าไปมันจะเป็นพันนี้ครับนะฮะวิดีโอไม่โหลดนะวิธีแก้ เนี่ยวิธีแก้ ไปที่นี้ ไปที่ IDM ครับ แล้วก็ไปที่ตัวเลือกครับสำหรับคนที่เป็น IDM เท่านั้นนะฮะ ติ๊ก Chrome Google Chrome ออกนะกดโอเคนะครับแล้วกาออกไป แล้วก็หมุนใหม่นะ ครับหมุนใหม่ ครับมันก็จะดูได้ตามปกตินะครับ ไม่เกิดปัญหาดูได้ตามปกติครับติ๊กออก ครับดูได้ตามปกติครับ ดูได้ตามปกติแล้วก็ ชมรมคนไร้เพื่อนนะที่มีคนมาเขียนบอกว่าคลิปที่10ดูไม่ได้นะฮะ วิธีแก้ก็มันไม่ได้วิธีแก้มันดูได้ฮะ สำหรับใครที่เข้าสมาชิกอยู่ก็กดออกนะฮะเพราะส่วนมากจะอายุต่ำ18 คนกดออกนะฮะ จากสมาชิกแล้วก็มันจะเขียนว่าตรงนี้ let again get I off สักอย่างนะกดตรงปุ่มสีเขียวนี่ครับ นะครับก็สามารถดูได้ตามปกตินะฮะ ก็มีแค่นี้นะครับแหม ดูได้ตามปกติแบบ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม ไว้เจอคลิปหน้าผมบายครับ ขอให้ดู CARTOON สนุกสนุกนะฮะไว้เจอคลิปหน้าผมบายบาย